สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Minecraft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นหมาค่ะ แต่ก่อนไปเริ่มเดี๋ยวหนูขออันนี้ก่อน ขี้เกียจ เก็บก่อนนะคะ เก็บก่อน ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะ ซึ่งมันจะมี ดาบ ไข่ นะคะงั้นเรามาเริ่มจากไข่กันเลย มา เฮ้ยอันนี้ยัง มา เฮ้ยอันนี้ยัง โอเคเราจะ โอเค เอาพวกนี้เดี๋ยวพวกนั้นเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปนะคะ เพราะพวกนี้ไม่ค่อยมีอ่ะ มาเริ่มตัวแรกกันค่ะ นี่ค่ะ มันชื่อว่า Red Panther นะคะ แล้วทีนี้ มาดูตัวที่สองค่ะ ชื่อ Green Panther นะคะน่ารักมากค่ะเป็นหมาสุภาพบุรุษนะคะ อันดับที่4 Yellow Panther ค่ะ นี่ Yellow Panther ค่ะเห็นไหม น่ารักไหมคะ อันดับที่5นะคะ Blue Panther ค่ะ หันด้านชีลูก Blue Panther นะคะคล้ายกับ Diamond ก็จริงค่ะแต่ มันไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ อันดับที่6นะคะคือ People Panther นะ อันนี้มันเหมือนปีศาจมากเนาะ งั้นเราไป เหมือน เก็บไว้ดีกว่าเฮ้ยยามเดินทำไม่ได้เลย ทุกคนอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า เจ้าพวกนี้เป็นแบบไหนลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ แต่ เมื่อท้ายคลิปน่าจะลืมตลอด โอเคเดี๋ยวเราจะ นำดาบนี้ก่อนค่ะ เอามาหมุนแม่ง ซึ่งดาบพวกนี้นะคะ มันจะมีคุณสมบัติยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ตบพวกมันแป๊บตายเลยนะคะ อย่างเช่นอย่างนี้ กี่ครั้งวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งดาบ ในรูป นี่ค่ะ Green Panther Red Panther ค่ะอยู่ไกลนู่น นี่ค่ะ Yellow Panther นู่นค่ะ นี่ค่ะ เฮ้ย อันนี้ยังค่ะ Purple Panther ค่ะ นี่ค่ะ Blue Panther ค่ะ นี่ค่ะ เอ้ย เอ้ย โอเค มันก็หมดแต่ว่าที่หนูชอบก็คืออันนี้แต่ยังไม่เคยเห็นว่าทุกคนอาจจะเห็นชื่อไปแล้วก็ได้นะคะ ใกล้จะครบแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้อยู่ไว้แค่นี้ก็พอนะคะ มา นำโครงกระดูกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นการเที่ยงค่ะ โอ้ย เอาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวที่ชื่อว่า สตีฟกันค่ะ นี่ค่ะหน้าตาสตีฟ แต่มันไม่ได้นั่ง คิดว่านั่งใช่ไหม แต่มันนั่งอยู่ค่ะ นี่ค่ะสตีฟ ต่อไปนะคะ โอ้ย โหดร้ายเกิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอนี้ นี่ค่ะ Herobrine ค่ะ Herobrine นี้มันก็คล้ายกันนะคะฝาแฝดกัน ต่อไปที่แปลกนะคะคือ Ender นะคะ มันเกี่ยวข้องมันก็เกี่ยวนะ นั่น นี่ค่ะ เฮ้ย ออกไปทำไม ออกไป ออกมาออกไป ซึ่งเดี๋ยวจะมารู้แต่ละตัวนะคะ 20 20 20ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะมาแบบมีชีวิตว่า Herobrine จะกัดเราไหม กัดตัวนี้เฉย มามามาช่วยช่วย มามามา มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย อยากจะดาบพี่ข้าง Herobrine เหรอ เห็นไหมคะมันจะรู้แต่ค่ะ โอ้ยออกทำไมอ่ะขี้เกียจอ่ะ โอเค เมื่อกี้นะคะมันตายไปแล้วค่ะ ซึ่ง วิธีที่จะให้อาหารมันนะคะ เราจะต้อง ให้ มันก็เหมือนหมาธรรมดานั่นแหละค่ะ Enderman กินไก่ด้วยเว้ย เอามาจากไก่ KFC นะไก่ KFC แล้วจากว่านี่ค่ะนี่คือกระเป๋านะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกระเป๋ากันเลยนะคะเดี๋ยว เป็นเหรียญ ฮะ เฮ้ย แป๊บ